สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เมืองไทย สามร้อยหกสิบ องศามานำเสนอครับ เพื่อไทย เสี่ยงชนภูมิใจไทยเกมลุยยาเสพติด หลังจากโดนถล่มอย่างหนักจากสังคม จากกรณีประกาศกฎกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดมียาบ้าในครอบครองไม่เกิน ห้า เม็ด ถือเป็นผู้เสพต้องบำบัดรักษา โดยก่อนหน้านั้นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขย้ำว่า กฎกระทรวงกำหนดปริมาณยาเสพติดให้โทษและวัตถุออกฤทธิ์ที่ให้สันนิษฐานว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อเสพ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเพิ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ประกาศกฎกระทรวงสาธารณสุขดังกล่าว ได้เกิดเสียงวิจารณ์อย่างกว้างขวางและมีเสียงค้านดังระงม โดยเฉพาะกล่าวหาว่ามีส่วนสำคัญทำให้ปัญหายาเสพติดระบาดอย่างหนักในเวลานี้ โดยเฉพาะปัญหายาบ้า ที่ส่วนหนึ่งจะอาศัยช่องว่างดังกล่าวหัวหมอพลิกจากผู้ค้ากลายเป็นผู้เสพซึ่งโทษจะน้อยกว่ามาก ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว นโยบายปราบปรามยาเสพติดมักถูกเคลมมาตลอดว่า เป็นผลงานเด่นของพวกเขา แม้ว่าในยุคของรัฐบาลนายทักษิณชินวัตรที่ยังเป็นพรรคไทยรักไทย จะถูกวิจารณ์ในเรื่องฆ่าตัดตอนละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง แต่อีกส่วนหนึ่งก็ยังมีคนชื่นชมกับการปราบปรามในยุคนั้น แต่มาในยุคของพรรคเพื่อไทย ในรัฐบาลที่นำโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ที่มีการประกาศกฎกระทรวงสาธารณสุข ที่เกี่ยวกับการครอบครองยาบ้าไม่เกิน ห้า เม็ดถือเป็นผู้เสพ ทำให้เกิดเสียงคัดค้านถูกโจมตีมาจากทุกทิศทาง จนทำให้ภาพลักษณ์ในเรื่องการแก้ปัญหายาเสพติดของพรรคมีปัญหา และถูกตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆจะด้วยสาเหตุนี้หรือเปล่าที่ล่าสุดต้องมีการกลับลำใหม่โดยนายเศรษฐาได้ออกมาย้ำว่า ได้สั่งการให้มีการแก้ไขกฎกระทรวงให้ยาบ้าเพียงหนึ่งเม็ดก็มีความผิด ขณะเดียวกันก็ยังมีการให้นำกัญชากลับเป็นยาเสพติดประเภทที่ห้าให้ใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และสุขภาพเท่านั้น โดยทั้งสองเรื่องดังกล่าวให้ดำเนินการให้เสร็จภายใน เก้าสิบ วัน อย่างไรก็ดี เรื่องหลังนี่แหละอาจจะสร้างปัญหาให้เกิดรอยร้าวระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล คือเพื่อไทยกับภูมิใจไทย ที่ผลักดันเรื่องกัญชาหรือที่เรียกว่ากัญชาเสรี สามารถนำออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ห้าได้ในรัฐบาลก่อน และเป็นนโยบายเรือธงของพรรคในช่วงการหาเสียงที่ผ่านมา ก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ประชุมแก้ไขปัญหายาเสพติดว่า มีการเสนอแนวทางการนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติด ซึ่งจะส่งผลกระทบถึงพรรคภูมิใจไทยที่ใช้นโยบายปลดล็อกกัญชาหาเสียงหรือไม่ ว่าทำไมคำถามที่ท่านถาม ถามว่าทำไมกระทบกับพรรค อะไรที่กระทบกับพี่น้องประชาชนเป็นหลัก ผมเชื่อว่าทั้งพรรคภูมิใจไทย พรรคเพื่อไทย หรือคณะรัฐบาล เราตัดสินใจทำอะไร เราตัดสินใจทำเพื่อประชาชน เมื่อถามว่าได้คุยกับนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแล้วหรือยัง นายเศรษฐากล่าวว่า เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมีการคุยกันเรียบร้อยแล้ว ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงกรณีที่รัฐบาลจะมีการพิจารณานำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดว่า เรื่องดังกล่าวต้องผ่านการศึกษาและประเมิน ซึ่งยังมีขั้นตอนอีกมาก โดยจะต้องผ่านคณะกรรมการ สองถึงสาม ชุด ก่อนจะมีการดำเนินการใดๆ ที่จะผิดแผกไปจากปัจจุบันนี้ ส่วนจะกระทบกับผู้ที่ปลูกกัญชาในปัจจุบันหรือไม่นั้น นายอนุทินกล่าวว่า ทุกอย่างมีผลดีผลเสียหมด ฉะนั้นจะต้องมาพิจารณาดู ซึ่งข้อมูลจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการปลดล็อกกัญชา มีอะไรที่แตกต่างจากข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้หรือไม่ หากมีความแตกต่าง สามารถนำมาพิจารณาใหม่ได้ ซึ่งในฐานะที่เป็นกรรมการชุดเก่า มีข้อมูลอีกชุดหนึ่ง และคณะกรรมการชุดใหม่ อาจมีข้อมูลอีกชุดหนึ่ง จึงจะต้องมาหารือกัน แต่สุดท้ายทุกอย่างเป็นไปตามที่นายกรัฐมนตรีกล่าวไว้ว่า ทุกอย่างต้องเป็นไปตามประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ และหากเป็นไปตามการตัดสินใดๆ เรายอมรับในการตัดสินใจนั้น อย่างไรก็ดี นายอนุทินยังยืนยันว่า เรื่องนี้จะไม่มีผลต่อการร่วมงานในรัฐบาล และขออย่านำประเด็นกัญชามาเป็นเรื่องทางการเมือง รวมถึงย้ำว่าประเด็นดังกล่าวเป็นนโยบายของรัฐบาลที่แถลงต่อรัฐสภา หลังจากนี้จะต้องไปเริ่มที่คณะกรรมการยาเสพติดแห่งชาติที่ต้องไปพิจารณาและจะต้องไปศึกษา ไม่ใช่จะมาเปลี่ยนได้เลย เพราะมีที่มาที่ไป ก่อนจะผ่านคณะกรรมการชุดก่อนๆซึ่งการปลดล็อกกัญชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่าเป็นเอกฉันท์ การจะมาเปลี่ยนนโยบายจะต้องมีการมาพูดคุยกัน และคณะกรรมการชุดปัจจุบันยังมีบุคคลที่เคยนั่งดำรงตำแหน่งในการพิจารณาปลดล็อกกัญชารวมถึงผมอยู่ด้วย พร้อมกับกล่าวว่า หากมีการโหวตก็จะโหวตตามข้อมูลที่มี ซึ่งหากผลโหวตออกมาอย่างไรพร้อมที่จะยอมรับ จะได้เลิกคิดว่าประเด็นดังกล่าวเป็นประเด็นทางการเมือง ฉะนั้นหากมีข้อมูลที่เป็นข้อมูลปัจจุบันขอให้นำข้อมูลใหม่เข้ามาอย่าเป็นเหตุทางการเมืองเพราะหากใครเข้ามาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขอีกอาจจะเปลี่ยนอีกซึ่งทำไม่ได้เพราะเราจะใช้อารมณ์ส่วนตัวมาพิจารณาไม่ได้ แน่นอนว่าการเปลี่ยนนโยบายดังกล่าวมองอีกมุมเหมือนกับการปะทะกันระหว่างสองพรรคการเมืองที่ต่างฝ่ายต่างก็ต้องการความนิยมและการสนับสนุนจากชาวบ้านเพื่อหวังผลทางการเมืองและหากพิจารณาจากท่าทีแล้วแม้จะออกมาในโทนประนีประนอม แต่เมื่อพิจารณาให้ละเอียดจะเห็นว่ามีจุดยืนเป็นของตัวเอง โดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยที่ถือว่านโยบายกัญชานั้นมาไกลแล้ว เหลือเพียงต้องสานต่อให้จบเท่านั้นนั่นคือต้องเข็นกฎหมายควบคุมการใช้ออกมาบังคับ หลังจากต้องตกไปในช่วงปลายสมัยรัฐบาลที่แล้วซึ่งนายอนุทินเคยกล่าวว่าถูกหักหลังส่วนจะชี้ไปที่พรรคเพื่อไทยหรือไม่นั้นก็น่าคิดเหมือนกัน มาถึงตอนนี้ทำให้เริ่มมองเห็นร่องรอยความขัดแย้งที่ชัดขึ้นมากกว่าเดิม แม้ว่ายังคงไม่ถึงขั้นจุดแตกหักเพราะยังไม่สุกงอมพอ อีกทั้งยังสามารถประสานประโยชน์ในเรื่องอื่นกันได้อยู่เพียงแต่เริ่มเห็นการขัดกันในบางเรื่อง หลังจากก่อนหน้านี้ก็มีสสภูมิใจไทยที่เคยออกมาโจมตีนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตอย่างรุนแรงมาแล้วแม้ว่าจะเป็นเพียงระดับสสแต่ก็ย่อมสร้างความขุ่นมัวได้เหมือนกัน และคราวนี้เหมือนกับว่าต้องเอาคืนกลับไปบ้างเพื่อเรียกความนิยมกลับมา Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ